โอเคครับ อยู่กับผม LRO ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาทำอะไรนะครับ ก็วันนี้ผมจะขึ้นเวลตำนานนะครับ ก็อยู่ 99 แล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาทำให้ตัวผมเป็น L1 นะครับ ก็ตอนนี้ผมเป็น U99 แล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้ผม U99 ทีมผมก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะขึ้นไปขึ้นเป็น L1 นะครับ ก็เป็นป้ายสีดำนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นกันเลยนะครับ ก็ 90% มั้ง ก็ผมก็กดซื้อกระป๋องไปนะครับ ไปเล่น stage พิเศษให้ดูนะครับ เราก็จะมาเล่นด่านหอคอยกันนะครับ ด่านหอคอยให้เลเวลเยอะมาก โอเค ลิตะก็เป็นที่หนึ่งนะครับ ในลีกตำนาน โอเค อันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะครับ อยากขึ้นเวลตำนานมาหลายอาทิตย์แล้วหลายเดือนแล้ว ก็ของรางวัลในการขึ้นเวลตำนานนะครับ ก็จะได้ดาบปลุกพลังมานะครับ เป็นเกียร์7ดาวนะครับ โอเค นี่ 98% แล้ว ได้น้ำยามาด้วย แล้วก็ได้อีก5 แสนมานะครับ 8% แล้วเพื่อนๆ เล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรนะครับ ก็มาเอาดาบปลุกพลัง ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบก็ต้องขยันเล่นนิดนึงนะครับ ก็มาฟาร์มใน stage พิเศษนะครับ มันมีหลายวิธีครับที่ฟาร์มเลเวลแล้วเลเวลก็พวกตำนานก็เวล L19 กันแล้วนะครับ ส่วนผม U99 จะเป็นเวล 1 นะครับ อันนี้ก็ 99% แล้วครับ เหลือเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ ก็จะเป็นเวลตำนานแล้วนะครับ ท่านผู้ชม โอเค มาเดียว กดโล่อมตะไป เรียกเพื่อนมา พวก stage พิเศษอันนี้ก็เล่นยากมากเลยนะครับ เป็นด่านที่เล่นยากมาก หอสมุดลึกลับนี่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์มันจะเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ส่วนพวกด่านธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไม้นี่ ปกติวันจันทร์เขาไม่เปิดนะครับ แต่ตอนนี้มีด่านหอสมุดลึกลับมาก็วันจันทร์เขาก็เปิด โอ้โห เวลตำนานแล้วครับท่านผู้ชม ครับ โหตำนานแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู
กันนะครับว่า จะได้อะไรหรือเปล่า
นี่ ยินดีด้วยรับอุปกรณ์7ดาวพิเศษ ฉลอง
ถึงระดับงาน
นี่
นี่เกียร์7ดาวนะครับ
ตรวจสอบได้ที่กล่องของขวัญแล้วกดรับไปเลยนะครับ
นี่ นี้เป็นของล็อกอินจากตารางครับ
นี่ อัปเกรดก็
อัปเกรดก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
นี่ ลัคกี้แชมป์แชนลัคกี้แชนใช่เป็นขีปนาวุธนะครับ โอเค นี่เวลตำนานก็ จะมีจรวดใหม่มา นึกว่าได้2อันนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ นี่ดาบปลุกพลัง อันนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับ ดาบปลุกพลัง เป็นสายพลัง ใส่ให้สายพลังโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เป็นพลังโจมตีกายเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ระยะสร้าง Ranger นะครับ แล้วก็พลังชีวิต option ของมัน ก็ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ให้ตัวไหนดีนะครับ ก็ ลองคิดดูครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ อันนี้เกียร์ผมก็ประมาณนี้ครับ ดูเอานะครับ ก็เกียร์ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ โอเค ก็ได้ดาบปลุกพลังมาแล้ว ผมก็ขึ้นเวลตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะไปเล่น PVP ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ไปอวดป้ายกันหน่อยใน PVP อันนี้ผมหลีกเพชร1นะครับ ก็ได้160เพชรนะครับ ก็รับไปนะครับ
สวย
โอเค จบ1ก็จะตกลงมาหลีกทอง1นะครับ ทีมนี้ก็ ตึงเลย เมื่อคืนผมดูยุทธ
มาก็
สนุกมากเลย ลุงยุทธเขาไต่ลีก PVP ในตำนานนะครับ ก็ดูเขาตีกับลิตานี่สนุกจัด ผมก็ FC เขาเหมือนกันนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องเราดีกว่าก็ มาไต่ลีก PVP ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ทีมผมก็ แบบนี้เลย อวดป้ายเวลตำนานกันหน่อย ก็เป็นเวล1แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ขึ้นกันได้นะครับ ถ้าขยันฟาร์มของ ผมนี่กดกระป๋องทุกวันเลย <laughs> เวลาฟาร์มอ่ะ เราต้องกดกระป๋องด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เลเวลขึ้นไวๆ กดกระป๋องเพิ่มเลเวลครับ ที่ผมซื้อตอนต้นคลิป โอเค ทีมนี้เราก็น่าจะ ชนะ เพราะทีมเราสร้างกลุ่มได้นะครับ ด้วยการมาของอาวุธริวโก ทำให้ทีมผมก็ยกระดับขึ้นมา หลายเท่าเลยนะครับ แบบเล่นง่ายขึ้นเลย โอเค แบบผมใส่ให้นัตสึเหมือนนัตสึจะแบกนะครับ แล้วก็มูนเยลลี่ ตัวป่วน ผมสุ่มได้2ชิ้นนะครับ สุ่มได้2ชิ้น ดีใจมาก 1,900 รูบี้ นึกว่าจะไม่ออก แต่ออกนะครับ ก็ AK ขึ้นเพชร3แล้วตอนเขารีลีก อันนี้ก็เพิ่งรีลีกมาสดๆร้อนๆเลยที่ผมรับเพชรให้นะครับ อันนี้ตอนเช้าผมก็ตื่นมา อัด มาเจอทีมนี้นะครับ ตัดแรก3ตัวนะครับ ตัวหนึ่งตัวนะครับ เป็นธาตุแสงอาม่า มาเล่นอวดป้ายนะครับ ไม่ได้มาทำอะไร โอเค
ลืมดูขีปนาวุธ
ขีป
อาวุธมันจะเป็นยังไงบ้างไหน เซลลี่ แต่ พวกเวลพวกนี้แบบอัพพวกป้อมพวกฐานพวกปืนใหญ่ยากอยู่นะครับ ยากเลยแหละ เพราะมันใช้ตังค์เยอะครับ โอ้ทีมนี้โหดจัดเลย เป็นทีมเวล L เหมือน
แต่เวล25นะครับ โอ้
มาท้าทายอำนาจมืด โอเค เราทำลายกลุ่มเขาได้ไหม เขา
มานะครับ แต่เรา
ยิง
ขี่มนุษย์นาอาวุธไปก็ทำลายกลุ่มได้อยู่นะครับ นี่ ทุกคนสื่อนะครับ
เก
ผมใส่อาวุธดิวโก ดู ดู
เจอนะปลาบอลไฟใส่นะครับ ตัวแทง
หายหมดละ แต่ถ้าเป็น
ชนะธาตุก็จะอึดนิดนึงนะครับ พวกธาตุน้ำ พวกโทวานี่
สื่อผมก็ปาไม่ค่อยเข้านะครับ
โทวามันเก่งอยู่
ว่าก็ยังเก่งอยู่นะครับ เพราะเป็นสามารถให้ปืน
โอเคนะครับ ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมแค่มา อัพเลเวลเล่นเวล อัพเลเวลให้เวลจากเวล U เป็นเวล L นะครับ ก็เป็นป้ายตำนานนะครับ
เป็นสีดำ ถ้าเวล U ก็เป็นสีฟ้าที่ผมอัพไปตอนต้นคลิปนะครับ โอเค ภูมิใจจัด
ID นี้ ก็ได้เกียร์ดาบปลุกพลังมาครับ ก็สรุปแล้วก็คือดาบปลุกพลังก็ใช้ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ดาบปลุกพลังก็ต้องขยันเล่นขยันฟาร์มนะครับ โอเค ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire.